นมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรก็มีโชคว่าจังไดเนาะ
สว สวัสดีปีใหม่ครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรโอ้ปีใหม่กันเนาะพระอาจารย์ก็ให้ก็มีโชคเจริญเจริญนำด้วยเด้อ
พระอาจารย์อวย
โปะโปะโปะจักบาทตัวอะไร
พระอาจารย์กับอวยพรใน เอฟ ซี ได้ไหมครับ
อ่าก็หาขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน บ่ว่าที่ประเทศไทยที่ต่างจากต่างประเทศขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อ เดี๋ยวซ้ำนี่ละพระอาจารย์ว่าบ่เก่ง
สา สาธุสาธุสาธุครับ
มันเป็นอะไรว่าจังไดมาจังไดเลขว่าเขาคือมาหาอยู่ หืม
<laughs> เขาว่าเขากับมาคือเก่าล่ะครับ
บอกโอ้ว่ามันสิลืมเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี้ บ่ได้ไปไส บ่ได้ลงคลิปจักคลิป
โอ้เปิดหัวสักราชไม่สมบูรณ์นี่
ครับ นี่แบบเปิดซิ่งเลยนะครับนี่คลิปนี้
บอกโอ้โห คือโปรดจะนอกบาทนอกเปิดซิ่งมัน
แต่ว่าอาจารย์
อันไหน
อ่าอยู่หน้าคือเห็นรถมีรถผู้ใดมาครับมาจอดอยู่ หน้ากุฏิรถจอดอยู่หน้ากุฏิไหมครับ
รถยัง รถไหนเนาะบัด
คือคือบ่เห็นคนในรถเก๋งจอดอยู่เห็นไหม
อ๋อ โอ้รถเก๋งเพิ่น มาให้อาจารย์ตัว เพิ่นซื้อถวายอาจารย์
อ๋อ เอ้าเพิ่น มาเพิ่งเมื่อใดครับนี่มาแตะโดดแล้วบ่
เมื่อวาน
เมื่อวาน ส่งท้ายปีเก่า
เออ
เอาเพิ่น ได้โชคไงบ่ครับหรือจังไหนเนาะบาดนี้
ตักที่แม่นั่นตัวแต่เนาะเพิ่น ว่าพระอาจารย์บ่มีรถ ไปแต่ที่มีกิจนิมนต์บ่มีรถใส่จังซี่นะ
ครับ
เพิ่นก็เลยที่ว่าเอา เพิ่นก็บ่ได้อันนี้หลายดอกเพิ่นว่านะเพิ่นถือเพิ่นน่ะที่มันมันสิถือมันเพิ่นโชคนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้หลายเพิ่นว่าก็ตามตำนี้เนาะพระอาจารย์โอ้ยพระอาจารย์บ่ได้ว่านี่รถมื้อใดก็ได้บ่ได้ไปกิจนิมนต์ว่าซั่นเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็เลย เพิ่นโอนเงินมาให้ พระอาจารย์ก็เลยให้โยมพ่อเพิ่นไปซื้อให้
อื
เพิ่นโอนมาให้แสนหนึ่ง
ม บาทนี้พระอาจารย์ให้ตามจักหน่อยในบาทนี้
ว่า
เพิ่นถูกเลขบ่ครับว่าหั่นคือจังได
แม่นเพิ่นถือ เก้าหนึ่งหกนี่ล่ะเพิ่นน่ะ หกหนึ่งเก้าหกประตู
โอ้สามตัวแตก
อืม
โอ้เพิ่นเอาจังไดเนาะบาดนี้เพิ่นคือเฮ็ดเป็นแท้บาดนี้
ถามเพิ่นเพิ่นว่านาฬิกาสิบนาทีสิบหกนาที
สิบหกนาที
กลับ
กลับ
เออเพิ่นก็เลยเขียนเป็นหนึ่งหกกลับหกเป็นเก้าเพิ่นก็เลยเอาเก้าใส่ท้าย
อืม
นะ เพิ่นได้ยินเพิ่นได้ยินพระอาจารย์ว่าให้ย้ำสิบหกหลาย
โอ้ ครับ
สองเที่ยสามเที่ยว่าซั่น
ครับ
นั่นน่ะเพิ่นบ่จับจุดอื่นเลยบ่
จับมงเดียว
อืม
ที่บอกว่าสิบหกนาทีกลับก่อนเด้อสิบหกนาทีกลับก่อนเด้อโอ้ยผู้คนสิถือเพิ่นก็คือเฮ็ดง่ายแต่เนาะโอ้ยผมก็ผมก็กลับอยู่ดีครับ
เออ อืมกลับใจล่ะ
ผมก็กลับเป็นหกสิบเอ็ดแล้วก็กลับเป็นหนึ่งเก้าอันเดี
เออ เออนั่นน่ะ
แต่ว่าหกคันกลับถ้ากลับหกเป็นเก้าแล้วหกเพิ่นเสียบัดนี้แต่ว่าเพิ่นกลับหกเป็นเก้าแล้วเอาเก้าติดไว้นำ
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นวันหนึ่งมันตายตัวแล้ว
ครับหนึ่งตายตัวแล้ว
หนึ่งมันอยู่แล้วอันนี้ก็จะมันสิกลับก็เลยเพิ่นก็ซื้อไว้หมดน่ะหนึ่งเก้าเก้าหกโอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเพิ่นกลับน่ะบัดนี้เพิ่นเลยเอากลับตัวหกนี่เป็นเก้าเพิ่นก็เลยมาใส่เป็นสามตัวจริงๆ
อื ม ครับ อืมโอ้ยนี่แหละเนาะครับคือเพิ่นว่าบุญไผบุญมันอีหลี
อืม
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นสิมีโชคเพิ่นก็จับเฮ็ดคือส่งเฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่าน้อยคนนักหนาที่จะคิดได้
อืม แม่นมันแต่อาจารย์ก็ยังงงยังอาจารย์ยังงงอยู่เนาะ
ครับเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะครับอาจารย์
ปราจีนบุรี
เอฟ ซี ปราจีนบุรี
เออ
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกเพิ่นจังค่อยเนาะครับเนาะมา
ก็สิแม่นอยู่นะคืออืมนั่นน่ะขอสาธุสาธุนำเด้อซั่นดอกขอให้โชคให้มานไปเรื่อยๆอยู่ซั่นดอก
ถวาย ครับเห็นว่าอาจารย์บ่มีรถไปกิจนิมนต์
เออ
ครับเพิ่นก็ได้โชคแล้วก็จับถือพร้อม
อืม
เพิ่นก็เลยถวายให้เฮ็ดบุญนำ
อืมเพราะว่าเพิ่นไปหาย้ำแต่บ่ว่าอาจารย์เพิ่นย้ำอันนี้ว่าซั่น
ครับ
แล้วมื้อสุดท้ายว่าอาจารย์ยังว่ายังคาใจอันตัวนี้แหละอยู่นั่นแหละ
สิบหกนี่
อืม
ค่าใจหนึ่งหก
อันนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาแก้ตัวนี่ว่ามันแต่แม่นนี่แม่นนี่ว่าย้ำยังคาใจสิบหกอยู่จังซี่นะ
หมอพระอาจารย์ก็บอกอยู่ดอกว่าเลขบ่ถือเลขอาจารย์ก็บ่ถือ
อืมแต่ว่าเลขบ่ถืออยู่
ครับเลขบ่ถือดอกแต่ว่าตัวที่พระอาจารย์บอกนะบ่ถูกดอก
อืม
นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นสิมีโชคเนาะเพิ่นก็ไปปั้นไปจับถูกจุดซะ
แม่นแม่น แม่น
นะครับบอกสิว่าบ่เข้าก็คือบ่เข้านั่นล่ะเพราะว่ามาแต่หนึ่งกับหก
แม่น
ครับมาแต่หนึ่งกับหก
มันก็คืองวดสามกับศูนย์นั่นน่ะ
<laughs> เอามานี่พระอาจารย์ผ่านวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับบัดนี้ฝันดีปีใหม่บ่ครับ
ฝันดีอยู่
น่ะน่ะน่ะยับเข้ามาใกล้ๆก่อนบัดนี้สิบ่ได้ยินเสียง
แต่ว่าบ่มีเสียงหยังบ่มีหยังนี่มีแต่ มีแต่ความล่างๆนะ
ล่าง
ล่าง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 
อ๋อล่างล่าง
อืม
<laughs> ผิด
อ่า มันอย่างนี้ตีเป็นล่างเลย ล่างล่างคือว่า กับค่ายกับข้าว่ามี ผู้ผู้ชายผู้หญิงบ่ฮู้จักแต่ว่าลักษณะแต่เป็นผู้ชายน่ะ
ครับ
มาพอล่างๆกันล่ะมาเอาอันนี้ให้ ปากนี่บ่มีได้ยินเสียงนี่
ครับ
กับสิมีตัวหนังสือมา
อืม
ตัวเลขตัวหนังสือมามันจะมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าน่ะ
เป็นล่างๆหนึ่งบดหนึ่งสี่หรือว่าหนึ่งเก้านี่ล่ะ
อืมตักกินมันยัง ว่าแต่ว่าหนึ่งนี่เห็นชัดอยู่
เพิ่นเขียนใส่สมุดมาให้เลยบ่ครับหรือจั่งใด
บ่บ่ใช่สมมุติเด้อ
อืม
บ่เป็นบ่มีรูปสมมุติบ่ไม่เป็นสมมุติบ่เป็นหยังนะ
อ๋อแต่เป็นตัวเลขโผล่ขึ้นมา
เป็นบ้านก็ยังมีมีมีแนวห้องตัวเลขแต่ว่าเป็นอย่างห้องสินะ
อ๋อ ใครว่าเป็นตัวเลขเป็นตัว
อืม
นี่ล่ะเราเอามาว่างให้
อืมแล้วก็ผู้ชายก็ยืนด้วยนะ
ผู้ชายที่ที่มาแต่ว่าหน้าตาก็บ่ชัดเจน
บ่คนล่างๆนะ
ครับพอล่างๆนะครับพอล่างๆนี่ล่ะ แล้วก็ เป็นตัวเลขหนึ่งสี่เบิ่งจังหนึ่งก็คือสิเป็นหนึ่งเก้า
อืม
ให้ว่าหนึ่งนี่ชัด
ครับ
แต่ว่าเลขสี่สิเป็นเลขเก้าหรือเลขสี่
อืมแล้วเพราะว่ามันจะกินอะไรเลยกินจังซี่เห็นบ่
ครับ
อันนี้กินมันจะว่าจังซี่จังซี่นะมันจะเป็นมันจะสี่สี่เก้าจังซี่นะ
อื ม คันสิสี่ก็สิสี่เล่นหางลงมาลากลงมาโค้งๆคันสิเป็นเก้าหัวเพิ่นมาจอดจังสิบ่ครับ
อืม อืม
อืม
อืม
บาดนี้ สิเขียนจังไดเนาะบาดนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะครับอาจารย์
แล้วแล้ว ถ้าเขียนก็เขียนไป เขียนร่วมกันล้นแล้ว
ร่วมกันโลดติ
อืม
ให้ว่าที่แน่ๆนี่มีเลขอยู่สามตัว
อืม
นะครับเลขหนึ่งนี่คือชัดเจน
อืม
แต่ว่าเลข สี่หรือจะเป็นเลขเก้านี่อันนี้บ่บ่ชัดปานใดเป็นเรื่องล่าง
อืม
เลื่อนๆเอา เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจังหน่อย ก็ท่านผมสิขีดเส้นใต้เลขหนึ่งไว้เด้อครับเด้ออาจารย์เด้อ
อืม
ครับเพราะว่าเลขหนึ่งมันชัดเนาะ
อืม
แต่ว่าสี่กับเก้านี่ จักสิเป็นตัวใดแท้ก็ร่วมกันไปเลยเป็นสามตัว
อืมเดี๋ยว
เก้าหนึ่งสี่
อืมมันก็มีเท่านั้นเนาะ แต่ได้จับมาใส่กันล้นนะ
อันนี้พระอาจารย์ฝันตะหลายมือไปเนาะครับผม
ฝันวันที่ สามสิบเอ็ด โอ้มันสามสิบ
ฝันวันที่สามสิบ
อืม
คืนวันที่สามสิบจะมาวันที่สามสิบเอ็ดมั้งครับ
อืม
อ๋อก็ขึ้นต่องวด อืมคืนต่องวดว่าเลขออกกลางวันปุ๊บกะต่องวดมาเลยก่อนกลางคืนเนาะ
อืม
แต่ประเด็นคือ เอาตัวเลขมาให้
อืมเราบ่ปากบ่เบ้า
ครับ เอามาว่างให้ทั้ง
มาว่างให้แต่ว่ายืนอยู่หั่นน่ะ
ครับ
ผู้ให้ บ่เบ้าหยัง
แต่ว่าพวกมาให้กับลักษณะคนกับล่างๆแต่ว่าหัวเป็นผู้ชาย
อืมว่าเป็นผู้ชายอยู่
ครับ อืม เก้า เลขหนึ่งชัดเจนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขสี่หรือเลขเก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นเลื่อนล่างบ่ค่อยชัดก็
แต่ว่า ถ้าสิให้จริง บ่มันสิมันสี่เก้าเก้าสี่
ตัวที่บ่ชัดบ่ครับ
อืม
ระหว่างสี่กับเก้านี่ติ
ก็เลยกันบ่ชัดเด้ก็เอาทั้งสี่ทั้งเก้าล้นเดียว
ครับ
มันบ่
เอาครับว่าเป็นหยังครับเฮา เขียนไว้ให้ อ่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าจังใดก็คิดว่า
อืม
น่าจะมีมา มาย้ำหรือว่ามาบอกหยังเพิ่มเติมอีกอยู่ดอกครับคือจังหลายๆงวดที่ผ่านมา
อืมหลายงวดผ่านมานั่นบ่มาเจอสองคู่บ่มาเจอคู่บ่
ครับ
มาแล้วมาคู่แล้วมากันกันนี้กัน บ่มาติดกันจักเทียนบ่
ครับ
โอ้ข้าบ่อยากปานใดเด้กันมาลักษณะนี้ว่าซั่นดอก
แต่ว่างวดที่เพิ่นให้เต็มๆก็มีอยู่ครับแปดศูนย์ห้า ห้าศูนย์แปด งวดที่เพิ่นให้จังๆเนาะเพิ่นก็ให้มา คักเติบอยู่งวดเจ็ดศูนย์ก็ให้มาคัก แต่ว่าหลายๆงวดเพิ่นก็จะบัง นะครับปู่เพิ่นจะบังแล้วก็ ให้เข้าทีละสองตัว
อืมมีปริศนาอยู่
ครับมีปริศนาให้ตีนำแล้วสองตัวที่เข้านี่ บ่เป็นหลักร้อยกับหลักสิบก็สิเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
ส่วนมากบ่เป็นกลางเนาะบ่บ่เป็นหลักสิบ
ส่วนมากสิบ่เป็นหลักสิบกับหลักหน่วย
อืม ส่วนมากเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
ครับหลักร้อยกับหลักหน่วยหรือไม่ก็หลักร้อยกับหลักสิบ
อืม
ประมาณนั้น นะครับลองเบิ่งรอบนี้ หนึ่งสี่ นะครับแต่ว่าเลขสี่เนี่ยดูอีก เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเลขเก่านะครับก็เลยจับให้เลยสามตัวไปเลยหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่งนี่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ก็จังค่อยรอติดตามเบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะ คิดว่ามื้อแรกนี่บ่แน่ครับอาจจะ
อืม
ผมว่า
ปีใหม่อยู่ที่ไปซ้อกันอยู่ไสบุ
อ๋อ โอ้ปีใหม่บ่ครับ
ปีใหม่เพิ่นไปฉลองกันอยู่ไสบุ
โอ้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็คือเพิ่นก็บ่มานะครับปู่ก็บ่มา
บ่แล้ว
ปีใหม่เพิ่นก็อาจสิไปเอาบุญอยู่ล่ะครับเป็นไปได้
ยานช่วงนั้นอยู่
ครับ เอาจังไดก็ มีตัวเลขตัวเบอร์แนวทางกับความฝันเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อน
อืม
นะครับ จังใดก็รอติดตามที่ปู่จะมาบอกต่อไปว่าจะมีความเคลื่อนไหวว่าจังใดสิมาเน้นมาย้ำตัวใดหรือสิมีหยังมาให้บ่
บอกเราว่า อย่ามาให้หลายโตแล้วบาด ถ้าจะให้สามตัวคือสามตัวโลดว่าซั่นดอก
ครับ ให้ว่าปีใหม่นี่คือเปลี่ยนใหม่อย่าอย่าอย่าเอาแบบ
อย่าคือเก่า
หลายๆอัน
ให้มันเฮ็ดให้คันพูดบ่ถือมันก็ทุกไปหน้าจังซี่นะ
ครับ พระอาจารย์บอกเว้าเว้ากับปู่ไว้แม่นบ่ครับ
บอกปู่บอกว่าคันคันสิให้ ขอจะคู่นึงหรือสามตัวจังซี่นะ
ครับผม
แล้วถ้าเพิ่นสิบ่ถือก็บ่นั่นนั่นดอกมันเป็นอยู่กับบุญดอกว่าซั่นดอก
อืม แม่นอยู่ครับอาจารย์
อืม
ก็แม่นจั่งซั้นอีหลีเนาะ
ปริศนาก็จะให้หลายหลายว่าซั่นดอก
<laughs>
ผู้ให้ก็งงคือกันนี่
ครับ
ห่างเที่ย
ผู้แปลก็โอ้คันบ่คักเติบอีหลีก็แปลบ่ถูกเนาะครับเนาะ
อืมแต่ว่าผู้เป็นผู้เก่งนี่ก็ผู้ที่มีโชคมีหวานนี่ผู้ที่มีดวงกับแม่นี่ยินน่ะ
ครับ ตีจะไปจั่งใดก็ถูก
อืม
แม่นคือความเพิ่นคิดปั๊บโลดเนาะครับ
แล้วเขาบ่จับหลายเขาจับคำเว้า คำเว้าที่เน้นนี่โอ้ก็งงคืองงกับเพิ่นคือกันห่างเที่ยซั่นดอก
ครับ คำเว้าที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นเน้นหม้องใด
อืม
เอ้าก็ซั้นก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวจั่งใดมื้อ มื้ออื่นน่าจะบ่ได้เข้ามาเพราะว่าเดี๋ยว มื้อแลง ก็สิเดินทางไกลอีกลงไปส่ง
โอ้ส่งแฟน
ครับส่งแฟนกับลูกที่ชลบุรีคือเก่า
ลูก นั่นล่ะ
ครับ
อย่าเขามารู้ตัว
<laughs> เอาจั่งใดก็ขอบ
เพราะว่าก็พระอาจารย์บ่อยากเว้าดู
ครับ
คันบัดมากๆก็ไม่โจกับพระอาจารย์สิเว้ากับผมโจฟังก็ไม่โจกับเว้าเอาตัวคือจะคือตะกี้เนี่ยตัว
ครับผม ครับ
อันนี้ทุกคลิปได้เสียงอาจารย์มัน
เอฟ ซี ก็อยากได้ยินเสียงพระอาจารย์เนาะครับ
ก็ได้ยินแล้วมันโชคสิบ่ใครนั่นตัว
บ่ <laughs>
เออ ต้องให้คนมีโชคเป็นคนนั่นคนมีโชครับ
เอา บ่
บัดนี้ของพระอาจารย์ไปแล้วคนมีโชคไปเว้า
ครับผม
สิให้สิให้มีเสียงอยู่มาจาก สองสามเที่ยก็พอบางนึงมันก็หลายโพดจริงๆนะ
สุคลิป เกือบสุคลิป
อืมนั่นล่ะถ้าเขาบ่เว้าก็ว่าเว้าแน่พระอาจารย์เว้าแน่อยู่จังซั่นน่ะคนมีโชคก็ได้
อืม เอาเนาะครับ
ตะกี้คือบ่ว่าจังซี่ตะกี้เอาให้ว่าคือเอาปั๊บคือบ่บอกว่าพระอาจารย์เว้านี่คือบ่ว่าจักเที่ยซั่นดอก เดี๋ยวนี้คือคุ้มเว้าคุ้มเว้าแต่ว่าซั่นดอก
เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากฟังเสียงพระอาจารย์ครับ ก็เลยอยากให้พระอาจารย์เว้านำแหน่
อืมก็สิเว้าอยู่
ครับ
แต่ว่าบางครั้งลักษณะอะไรมันสิบ่เป็นตาเว้าก็บ่อยากเว้าจังซี่นะ
ครับผม
ก็สิบ่แม่นว่าสิบ่เว้าจักเที่ยดอกก็สิเว้าอยู่จังซี่ดอก
ครับผม
จังซั่นตัว
ครับผม
อืม
เอาก็ซั่นอ่าผมรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้แหละครับครับ
อ่าเอาสาธุสาธ
ขอบคุณครุ ับ